เต่า เฮาเลิกกันเถาะ
ฟังเด้อเต่า มาตรฐานของผู้หญิงทั่วไปแล้วนะ เขามักผู้ชายอยู่ที่สี่อย่าง หล่อ รวย เก่ง
และอีกอย่างหนึ่งเด้อ นี่คืออ้ายโรเบิร์ต เสือผู้หญิง
หมาน้อยยังติดนมแม่ ควายแก่ยังติดหญ้าอ่อน หมาหอนก็ย้อนติดเซิง แต่หัวใจของน้องเตริงสิติดฮอดไอ้โรเบิร์ตอยู่บ่น้อ
พวกเฮาเฮ็ดเวียกบ่อนเดียวกัน
เดี๋ยวนี้อ้ายมีโปรเจกต์หนึ่ง
ข้อยอยากให้เจ้าถ่ายสารคดีชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่ง เลาเซ็งได้ทุนไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ แต่เลาบ่ไป
บริษัทของข้อยบ่รับเฮ็ดสารคดี มันยาก ใช้เวลาโดน และเงินกะน้อยเดียว
แต่สารคดีตัวนี้เฮามีงบให้สองแสนดอลลาร์ได
มีตำแหน่งเป็นรางวัล
ถ้าผู้ใดเฮ็ดสำเร็จข้อยสิแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าครีเอทีฟ สิเฮ็ดเป็นทีม สิสายเดี่ยว เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันสำเร็จ
ทีมเทพ
คำตอบจะเป็นอย่างใดขอเพียงได้ว่า
ซอยแดงมันถึงกระเป๋า
ไอ้ จะยิงเขาคุมตัดซ้ายกันเลยเด้อแต่อย่าแห้งเลยได้เอาพอเลือดยิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคือเงือดไก่แท้เงือดไก่ปะนั้นเลือดกูยิ้มแล้วตี้ นี่นะเจ้าจังซี่นะ เห็นบ่ เงือดสำนี้กับพอดี เขียวอ่อนๆเลือดยิ้มหน่อยนึง
ได้เงินข่อยคืนบ่
ได้ เจ้า
ทีมเต่า ไอ้โรเบิร์ตข้อยว่างานนี้เป็นไปบ่ได้ดอก
ใจอะนะเนาะผู้หญิงทุกคนนะเขายอมเฮ็ดทุกอย่างเพื่อคนที่เขาฮักแต่คันเราฮักโต เราก็ต้องยอมเฮ็ดเพื่อโต
จากผู้กำกับฮักอีหลี เจี้ย แปซิฟิก
เกลือไก่อีก ทั้งงาม ทั้งใจดี นางฟ้าเห็นเห็น
หงมักสุดขาโต้กับหัวไก่แซ่บสุด
มาเต่าเรามากินตับกินไต
สุกินเพื่อซ่านแซ่บนะ จงไว้แต่ตีนนี่แหละให้กูกิน
หงส์หามเต่า ข้อยตั๊วะเจ้า เฮาฮักกัน ยี่สิบเก้า มิถุนาในโรงภาพยนตร์
ความลับคอยคนมาเปิดเผย